สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านเลยนะคะ มาแล้วกับพลังงานชาวราศีกรกฎค่ะ เรามาดูกันสิว่าข่าวดีกระทันหันสุดๆของคุณใน สิบสี่ วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีกรกฎนะคะ ขอพลังงานชาวราศีกรกฎทุกๆท่านเลยนะคะ ทุกๆท่านเลยค่ะ ชาวราศีกรกฎ ข่าวดีกะทันหันสุดๆของคุณนะคะ ของชาวราศีกรกฎใน สิบสี่ วันนี้ เรามาฟังเรื่องราวตื่นเต้นกันดีกว่านะ จะมีข่าวดีอะไรบ้าง ไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีกรกฎในช่วง สิบสี่ วันนี้ค่ะ The Death ชาวราศีกรกฎค่ะ เจ็ดไม้เท้า ข่าวดีสุดๆของคุณใน สิบสี่ วันนี้ ชาวราศีกรกฎ แปด เหรียญ มุ่งมั่นและก็จริงจังในสิ่งที่ที่ต้องการและก็ต้องทำนะคะ The Death เลยบางสิ่งบางอย่างเก่าๆนะคะ อาจจะหวนกลับมานะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไร เช่นสุขภาพ อะไรลบๆ ความคิดมากคิดเยอะก็ดูแลสุขภาพด่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นการทานอาหาร การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำจิบน้ำบ่อยๆให้ได้ สาม ลิตรนะคะ แล้วก็การนอนหลับเราดีไหม การออกกำลังกายเราได้หรือเปล่า ต้องดูแลตัวเองด่วนเลย นะคะ หรือว่าเรื่องราวของความรักอะไรเก่าๆกลับมา หรือบางสิ่งบางอย่างที่มันรู้สึกหวน ก็คุณจะต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วล่ะ ว่ามันจะเป็นไปยังไงนะคะ ในความสัมพันธ์ หรือจะต้องใช้เวลาปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างทิ้งไว้ก่อนก็ได้นะคะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ เขาเรียกว่าอุปสรรคการได้รับชัยชนะอย่างอย่าง เขาเรียกว่าต้องอึดแล้วก็อดทนหน่อยในช่วง สิบสี่ วันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานเรื่องของการเงินหรือว่าอะไรก็ตามชีวิตจะต้องเดินหน้าต่อไป ด้วยใจที่ เข้มแข็งเห็นไหมคะ กว่าที่จะแบบต่อสู้กว่าที่จะไปยืนอยู่บนนี้ได้นะคะ มันจะต้องผ่านศึกสงคราม ผ่านการเดินขึ้นไปอย่างเหนื่อยล้าผ่านอุปสรรคกว่าที่จะได้รับชัยชนะกว่าที่จะประสบความสำเร็จต้องอึดหน่อยนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรถ้ารู้สึกว่าท้อลบในช่วงนี้เติมพลังใจของตัวเองหน่อยแปดเหรียญการโฟกัสนะคะ โฟกัสกับปัจจุบันแต่มีเป้าหมายมีมีมีเป้าหมายมีแรงบันดาลใจมี passion กับตัวเองให้มากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรสมมติว่ากำลังนอยกับสุขภาพเหลือเกิน ไม่มี passion เลย ร่างกายเจ็บป่วยแล้วใจจะเจ็บป่วยไม่ได้ ฮึบพลังขึ้นมาค่ะ เพราะว่าคุณกำลังได้ก้าวเข้าสู่สิ่งที่คุณรอคอยและต้องการ แน่นอนค่ะ แปดเหรียญโฟกัสในปัจจุบัน รายละเอียดให้มากที่สุด เพราะว่ากว่าที่จะได้สิบเหรียญมันก็ต้องกอบมันก็ต้องจับได้จับต้องได้เป็นกอบเป็นกำเป็นความมั่งคั่งใช่ไหมคะ ความร่ำรวยที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่าถ้าความใฝ่ฝันของคุณรู้สึกว่ามันมันยิ่งใหญ่เหลือเกินนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็ต้องหนักหน่วงหน่อยกับบางสิ่งบางอย่าง เช่นใส่ไฟมีมีไฟมีแรงบันดาลใจมีพลังเรื่องของการทำงาน กระตุ้นตัวเองให้มีพลังใจจิตใจให้เข้มแข็งแล้วก็หนักแน่น แล้วเดินหน้าต่อไปสู้ต่อไปนะคะ อาจจะมีอะไรที่รู้สึกเบื่อ รู้สึกน้อย รู้สึกเครียดนะคะ ก็จะต้อง วางไว้ให้ได้กับความเครียดสิ่งลบๆที่เข้ามากระทบจิตใจของเราเรื่องอะไรก็ตาม มันมีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นได้เสมอเลยนะคะ ชัยชนะที่ได้มานะคะ การงานการเงินที่กำลังจะเติบโตแล้วก็ไปได้ไกลเลย ต้องขยันหน่อยค่ะในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของอะไรก็ตามแต่ขยันหน่อย แต่ก็จะเจอสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ King of Wands The Moon ค่ะ แล้วก็ The Chariot นะคะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องตัดสินใจนะ ต้องตัดสินใจเดินทางเดินทางไกล กระทันหันข่าวดีจากแดนไกลทางไกลกำลังจะเข้ามา หรือว่าช่วงนี้งานเข้างานเยอะนะคะ ทำงานบ่อยมีงานอีเวนต์บ่อยมีการเดินทางบ่อยก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันนะคะ คนแดนไกลทางไกลอาจจะเดินทางมาหาหรือว่ามี plan ได้เดินทางเดินทางต่างประเทศ หรือว่าช่วงนี้ลุยมากๆในเรื่องของการงานรับรองค่ะ ถ้าคุณลุยใน สิบสี่ วันนี้นะ ข่าวดีที่คุณจะได้รับได้มาอย่างแน่นอนเลยนะคะ เรามาดูต่อค่ะ ห้าถ้วย Two of Cups นะคะ ด้านหลังเป็น The Wheel of Fortune นะคะ เป็นไปอะไรที่สวยงามมากๆเลย มันเป็นไปตามช่วงจังหวะเวลาแล้วก็ชีวิตจริงๆ บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อสิ่งที่คุณรอคอยและต้องการ ไม่ว่าในเรื่องของการงานนะคะ มีเกณฑ์ได้เติบโตประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการขยับขยายสาขาธุรกิจหน้าที่การงาน การงานได้จากการงานเติบโตขึ้น การเงินก็ต้องเติบโตขึ้นเช่นกันนะคะ ถ้าเราใส่ใส่แรงบันดาลใจ ใส่เป้าหมาย ใส่ passion เสริมตารางชีวิตนาที จัดตารางนาทีชีวิตใหม่ทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความคิดหรือว่าความรู้สึก แล้วก็เรื่องของสุขภาพมันสำคัญโดยองค์รวมพื้นฐานชีวิตสำคัญหมดเลยเรื่องสุขภาพ ใส่ใจตัวเองแล้ว ใส่ใจครอบครัวบุคคลรอบข้างด้วยเช่นกัน บางท่านอาจจะทำงานเหนื่อยหนักในช่วงช่วงนี้หน่อยนะคะ มีแรงกดดันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามา แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ Two of Cups The Wheel of Fortune โชคชะตาเปลี่ยนแปลงหมุนไปได้ตลอดเวลาเลย เพราะนั้นข่าวดีที่คุณรอคอยอ่ะ ถ้าเป็นเรื่องของการงานการเงินนะ ใส่ไฟนะ ใส่พลังนะ คุณจะประสบความสำเร็จ แล้วก็รู้สึกว่าเติบโต แล้วก็ไปได้ไกลมากๆ อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย ลงทุนกับตัวเองมีพลังหน่อย แต่ถ้าเรื่องของความรักนะคะ ก็จะต้องปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามจังหวะวันเวลาของชีวิตด้วยเช่นกัน เพราะว่าคุณกำลังเจอใครที่แตกต่างจากคุณค่ะ ใครบางคนกำลังหวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ ความรักความสัมพันธ์ที่กำลังเติบโต แล้วก็ใครบางคนที่เข้ามาเป็นการพบรักแบบไม่ทันได้ตั้งตัว เป็นข่าวดีที่กระทันหันมากๆเลย คุณอาจจะตกหลุมรักหรือว่ารักแรกพบกับใครบางคนที่มีความแตกต่างไม่ว่าจะเรื่องอายุต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือว่าทางไกลนั่นเอง ทีนี้คุณจะต้องยับยั้งชั่งใจความรู้สึกอารมณ์ของตัวเองให้ดี คุณอาจจะเจอเรื่องของ Soul Connection ความรู้สึกแรงดึงดูดแรงปรารถนาของคนทั้งสองคนมีความแตกต่างแล้วใช่ไหมคะ แต่มันรู้สึกสั่นสะเทือน เป็นเรื่องพลังงานของอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่คาดคิดคาดฝันที่กำลังจะเกิดขึ้น และเป็นข่าวดีกระทันหันสุดๆ เพราะคนคนนี้เป็นคู่ชีวิต Soul Connection หรือว่า Twin Flame คู่ชีวิตคู่แท้ เป็น partner หุ้นส่วนชีวิตเข้ามาในความสัมพันธ์ แรงสั่นสะเทือนการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ให้คนทั้งสองคนนำพากันและกันเข้าสู่ การเติบโตในเรื่องจิตวิญญาณ การเติบโตในเรื่องของการส่งเสริมกันและกันในเรื่องของหน้าที่การงานด้วย แล้วก็บุญบารมีด้วยเช่นกัน สะสมมาในอดีตชาติที่ผ่านมา แล้วก็ในชาติชาตินี้ที่ต้องสร้างด้วยกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นอะไรเก่าๆก็ตาม ตัดจบทิ้งไปที่ทำให้คุณเจ็บ คุณเสียใจ คุณทุกข์ คุณต้องเด็ดเดี่ยวในการตัดสินใจ คุณต้องเด็ดเดี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างตัวเอง โฟกัสกับอนาคต ถึงแม้ว่ามันจะรู้สึกว่าเสียใจอึดอัดอะไรก็ตาม หรือมันจะต้องฮิลจิตใจของตัวเองก็ตาม คู่แท้ของคุณจะเข้ามาฮิลจิตใจของคุณ โชคชะตาพลิกผันในเรื่องของคู่แท้และพลิกผันในทุกๆเรื่องค่ะ เมื่อคุณรู้สึกว่ามีเจตนาดีกับตัวเองนะ ใส่ใจตัวเองให้มากทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือว่าเรื่องสุขภาพอะไรก็แล้วแต่ มีความอดทนเข้มแข็งและก็หนักแน่นอึดแล้วก็โฟกัสกับปัจจุบัน ถึงแม้ว่าบางทีบางครั้งเราจะต้องฝืนกับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง มีสิ่งเข้ามาลบๆกระทบจิตใจ หรือว่าไปได้ยินอะไรมาก็ตามแต่ King of Wands พลังความเก่งความสามารถ แล้วก็ความทุ่มเทของคุณ จะทำให้คุณ เขาเรียกว่ามุทะลุดุดัน การเดินทางเดินทางไกลอาจจะนำข่าวดีโชคดีมาให้กับคุณ คุณอาจจะได้เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ แล้วก็การได้พบเจอหรือว่าตัดสินใจกับอะไรบางสิ่งบางสิ่งอย่างที่เกิดขึ้น ใครก็ตามที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าบางท่านมีกรณีที่กลับใครบางคนที่เคยเจอแล้วค่ะ หวนกลับมาในความสัมพันธ์ แล้วได้ปรับได้จูนในความสัมพันธ์ กลายเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาเป็นรักแท้ก็มี แต่บางท่านถึงเวลาที่ตัดสินใจกับอะไรเก่าๆที่เสียใจไปแล้ว แล้วคุณจะได้พบเจอกับใครบางคนที่กำลังหวนกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้ง นั่นเป็นคู่แท้ และเป็นคู่แท้ที่โรแมนติกมากๆนะคะ ที่จะเข้ามานั่นเองค่ะ สิ่งที่ไม่น่าเชื่อกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะคู่แท้ของคุณดลบันดาลส่งเสริม และก็ทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไป เปลี่ยนเรื่องของการงาน เปลี่ยนเรื่องของการเดินทางของชีวิต เปลี่ยนชีวิตของคุณจากคนที่ปกติที่ดีอยู่แล้วดีขึ้นอีก พัฒนาขึ้นอีก เติบโตขึ้นไปอีกนะคะ โดยที่ไม่ได้ฝืน ไม่ได้พยายามเลย แต่มันโฟลว์มันรู้สึกมีความสุขมากๆ นั่นคือพลังงานของทุกคู่แท้ แล้วก็รักแท้นั่นเองนะคะ แล้วก็คุณและเขาจะเป็นเหมือนกระจกสะท้อนถึงกันและกัน สวยงามมากๆ นี่คือข่าวดีจริงๆเลยนะคะ แล้วก็บางสิ่งที่จะต้องจัดการก็คืออารมณ์ของตัวเอง อารมณ์ความรู้สึก แล้วก็ความอีโก้ ความใจร้อนนะคะ บางอย่างก็ต้องใจเย็นๆก่อนนะคะ นิ่งๆในช่วงช่วงนี้นะ ช่วง สิบสี่ วันนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าสัญชาตญาณอยากที่จะเดินทางไปตรงไหน อยากทำอะไร หรือว่าอยากที่จะ enjoy อะไรใหม่ๆกับอะไร เชื่อในสัญชาตญาณในตัวตนของคุณค่ะเดินทางตัดสินใจถ้าทำให้ให้รู้สึกมีความสุข แต่อะไรที่รู้สึกว่ามันอึดอัดมันไม่โอเค นั่นคือสัญญาณที่ที่ไม่ดีนะคะ อาจจะต้องตัดสินใจใหม่หรือว่าใช้เวลาในสิ่งสิ่งนั้นก่อนนะคะ เชื่อในความดีงาม แล้วก็พลังงานในตัวตนคุณ สิ่งที่คุณขอไว้ สิ่งที่คุณอธิษฐานไว้ ลงมือทำ แล้วก็เดินหน้าต่อไปได้เลยค่ะ และคุณจะเห็นผลลัพธ์การประสบความสำเร็จนะคะ Unlikely ค่ะ in the near future บางอย่างใน สิบสี่ วันนี้ต้องอดใจรออดทนหน่อย เชื่อว่าสัญชาตญาณของคุณบอกได้ค่ะ ชาวราศีกรกฎว่า perfect timing in the near future อนาคตอันใกล้นี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของคุณเกิดขึ้นอีกครั้ง หรือมันอาจจะเป็น timing perfect timing ของคุณที่เกิดขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ราศีกรกฎธาตุน้ำ คุณอยากรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างแล้ว เดินหน้าแล้วก็ลุยต่อไป คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเมื่อจังหวะ timing ของชีวิตนั่นเองค่ะ ในช่วงนี้ก็อดทนหน่อย อึดหน่อยนะ ถ้ารู้สึกว่าอยากเดินทางทำอะไรเปลี่ยนแปลงอะไร คุณวางแผนโฟกัสให้ดี แล้วคุณเดินหน้าลุยเลย แล้วคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ นี่คือ The Wheel of Fortune นะคะ ใบสุดท้าย แล้วก็ Perfect Timing ค่ะ ชาวราศีกรกฎ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ